เรากำลังจะไปคุรามะ ถ้าบางคนสงสัยว่าทำไมหน้าตาไม่ค่อยสดชื่น แล้วว่าตรงๆว่าไม่ได้อาบน้ำ
เรา
คืออย่าคิดว่าเราสกปรกเพราะอากาศมันหนาว
เออ
จริงๆอ่ะค่อนข้างสะอาดด้วยซ้ำเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ปีที่แล้วน้องมันอยู่ญี่ปุ่นปีหนึ่ง น้องบอกว่ามันหนาวช่วงหนาวหนาวเนี่ยเพื่อนคนญี่ปุ่นเนี่ยแม่งไม่อาบน้ำเลย ก็ประมาณห้าวัน มีวันรู้สึกเหม็นๆนึกว่ามีอะไรเน่า ก็เลยหาของกันจังหวะน้องก้มไปหาดูว่าเออมันมีเศษอาหารอะไรตกใต้โต๊ะหรือเปล่า เพื่อนคนญี่ปุ่นยืนขึ้นพอดี ถึงได้รู้ว่าอ๋อปลาเค็มอีสัตว์
เซนเซ
ไอตอนนี้นะครับเราได้มาทำการรอรถนะครับรถเมล์ป้ายนี่เราอยู่สายแปดแปดนะเดี๋ยวเราจะนั่งรถ
เราจะไปไหนอ่ะ
เราจะไปสักที่หนึ่ง
อีสัตว์
สายอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะเราจะไปโอซาก้า station อันไหนคือโอซาก้า station อันนี้เหรอ
ใช่ตัวโอครับตัวใหญ่
เราจะไปโอซาก้า station นะครับค่าโดยสารนะครับสี่สี่บาทเรากำลังจะไปโอยาซังครับเมื่อกี้เราขึ้นรถเมล์สายแปดแปดนะครับจากหน้าที่พักเรามาก็ประมาณห้าสถานีเสียค่ารถเมล์ไปประมาณสองร้อยคนละสองร้อยสิบเยน
ถึงเลย เรียกว่างานถูกนี่ครับเซนเซยุกิ
อ๋อตอนนี้ครับเรากำลังรอ เจ อาร์ เราจะไปคุรามะนะครับก็จะนั่งรถเก้าโมงห้าสิบสามมาหยุดอยู่ตรงนี้เขาต่อแถวเห็นเขาต่อ
ความมีวินัย
อ่าใช่เห็นเขาต่อผมก็ต่อมา
Pass is not valid in this area.
เราจะ ลงสถานีคุรามะนะ ครับ
It is necessary to pay an extra amount.
はい、鞍馬です。
ไป คุรามะ
はい、車内の忘れ物にご注意ください。
นี่ทำครับที่นี่
はい、ありがとうございます。
ตอนนี้
ถึงแล้วนะครับตอนนี้คุรามะ
ที่พักเรากับที่นี่อยู่ห่างกันแค่ใกล้ๆครับสิบกิโลเมตร
ฮะอะไรนะเป็ดแล้วยังไงต้องไปยังไง
สิบสิบโล
<laughs> เราอยู่นี่
สิบโลต้องไปยังไง
มันบอก
กูยังไม่รู้เลย
นั่งรถ
ที่พักอยู่นี่
นั่งรถยังสิบห้านาทีนะ
ใช้เวลาเดิน
กูอย่าเรียกว่าเดินเลย
คือนั่งนั่งนั่งแท็กซี่สิบห้านาที
ต้องวิ่งแล้วไอ้เหี้ยงานนี้มึงต้องวิ่งเดินไม่ได้ไม่สน
สบายๆใช้เวลาเดินแค่
รู้
เบาๆสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองเอาช่วยชีวิตพร้อมไหม
ก็ต้องเดินอย่างเงี้ยเดินต่อ
ใช่เราเขาสปริงเดินขึ้นไปไป
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปที่คุรามะออนเซ็นนะครับก็เราลงตรงป้ายศาลเจ้าคุรามะแล้วก็เดินมานะครับประมาณอ่าหนึ่งโลโลกว่าก็จะเจอบ้านคนก่อนยังไม่เจอยังไม่เจอออนเซ็นออนเซ็นอยู่ไหนยังไม่รู้แต่ก็เห็นคนวิ่งกันเต็มเลยวันนี้มีงานวิ่งครับงานทำบุญ
อันนี้คืองานช่วยพี่ตูนคิดว่านะ
เก้าคนละเก้ามาลาดหลีมีตำรวจนั่งเฝ้านั่งทำเต็มไปหมดแปลกเต็มไปหมด
แข็งแรงอะแต่วิ่งกันอะ
ฟิตจัดแต่มีคนวิ่งกลับมานะวิ่งไปแล้ววิ่งกลับ
อืมน่าจะแก้บนมั้ง
งานประจำปีวิ่งไปแห่หลวงพ่อคุรามะเป็นงานเดิมนะครับงานเผาเผาบ้านตัวเองเป็นสีบ้านเนี่ยเป็นแบบ
ฮะ
เผาบ้านตัวเอง
คือแบบแทบจะทุกบ้าน
เพื่อ
ที่เป็นไม้
น่าจะเพื่อเผาเปลือกไม้เพื่อให้บ้านให้ไม้มันคงทนถาวร นี่ครับคุณลุงหัวหน้าพรรค จับนมนะครับเลือกเราเราพาไปจับนม ลุงไม่ใช่จับนมผู้หญิงนะจับนมลุงเนี่ย <laughs> ลุงจับนมตัวเองอะ นี่อะไร
เรียวๆเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เขา
เราจะผ่านตรงนี้ได้นะ
เขาบอกว่าไว้สำหรับใช้ในการดับเพลิง บรรยากาศ คิดดูถ้าแบบมันอยู่หลังบ้านของคุณนี่
ดีว่าแล้วเราก็จะขึ้นสะพานนู้น
ฟินอะ
นี่นี่เห็นไหมป้ายนี้เขียนว่า ตอนนี้ผู้คนหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้หมดแล้วทางน้ำเนี่ยมีปลา ตอนนี้เหลือแต่หมีไงผู้คนวิ่งหนีเนี่ยคนไม่ได้วิ่งไปไหนเลยเนี่ยวิ่งหนีหมีกันอยู่ เดี๋ยวเราจะปล่อยหมีเนี่ยหมีจะออกหากินแล้ว
อ๋อเหมือนไอ้เหี้ยวิ่งหนีกระทิงไงไอ้เหี้ยนี่วิ่งหนีหมี
เออ ยังโง่สุดๆ
ขนาดเสื้อผ้ายังไม่ได้เก็บเลยบ้านเนี้ยวิ่งหนีหมี
แสดงว่ารีบ
เขาก็อยู่ในบ้านหรือเปล่า
มึงลองเคาะดิ
ปากประตูไหม
ลองเคาะเหี้ยเผื่อหมีมาเปิดให้จริงๆ
นี่คุรามะออนเซ็นถึงแล้วนะ
เฮ้ยมีรถบัสเลยเหรอตรงนี้
ใช่คือไอ้รถบัสสายตะเกียเรานั่งมาสุดสายไม่ถึงนี่
อ๋อเราเราไม่นั่งนะ
รู้
ฮะ ถึงแล้วนะครับคุรามะออนเซ็น
เซ็นไทยรู้แบบคนไทยครับ
นี่วิธีการซื้อกดเข้าไปครับ
ซื้อตั๋วก่อน
ผ้าเช็ดตัว
ตั๋วสองร้อย
แล้วก็ภาพน้ำ ครบยังครบยัง
ครบแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่ครับถอนให้ครบ
สองร้อย
เราพูดถึงออนเซ็นที่เราไปโดนมาเมื่อกี้
คือบอกว่าคือดีดีมาก
คุ คุรามะออนเซ็น
คุณมาออนเซ็นคือมันจะเห็นวิวแบบ แล้วคืออากาศหนาวๆแล้วไม่อยากคืออากาศร้อนๆออนเซ็นมันจะไม่ฟินขนาดนี้อันนี้คือหนาวเขาแล้วคือใบไม้เนี่ยมันออกนี่คือเดือนมีนาคมแล้วแต่ใบไม้ก็ยังสีแบบเนี้ยยังเห็นอยู่มันก็จะแบบมีแดงๆบ้างมี
คือแบบแม่งโคตรอยากเอากล้องเข้าไปข้างในอะแต่ มันไม่ได้ไง
นี่ตัวเบาตัวเบามาก
ตัวเบานี่ไม่ใช่เพราะแช่สบายนะจ่าย
ไม่ไม่ไม่ไอไอไอนั้นไอไอกระเป๋าเบานี่ตั้งแต่เมื่อวานละนะตั้งแต่โดนอะไรนะยาซาวะโดนไปโอ้โห
เอออย่าสว่าอย่าสว่า
ซาวากู
กระเป๋าเบาถึงตัวเบาสบายจริง
เอาครับเซนเซยุกิ
เสครับดังนั้นนู่นนะครับนี่เราจะเห็นว่าคุรามะเนี่ยจะมีเทนงูอยู่ รอบเขาเลยนะครับเทนงูตำนานนั้นมันเข้ากับตำนานพอดีครับ
โอเคตำนานนี่คือทำช้า
เพราะว่าอะไร ไม่ใช่งานคือเรื่องเล่าของเขาคือประมาณว่าเทนงู โยชิซึเนะ
โอ้นี่ครับดู
แต่สุดท้ายก็ต้องเดินไปยอดเขาอยู่ดี
อ่ะคือเทนงูเนี่ยนะมามันเขาเรียนมาจากไอโยชิซึเนะโยชิซึเนะเนี่ยถูกมาอบรมที่เนี่ยที่ภูเขาคุรามะเนี่ยนะครับพร้อมกับเทนงูเหมือนกับเรียนกับเทพเจ้าของเขาเทพเจ้าปีศาจของเขาเนี่ยนะครับก็เลยมีรูปปั้นของเทนงูอยู่ทั่วเขาเลยโอเคไหนอ่านก่อน
ตัวนี้เอง
อ่ะแค่ตรงนี้อ่ะมีทั่วเขาอยู่
อ๋อนี่คือ อ๋อข้อมูลนี้คือไป
ฮะ
คือรู้มาก่อน
รู้มาก่อนแล้ว
นี่ครับผม
อ๋อ
ความรู้ผมแน่น
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหลังจากแช่ออนเซ็นก็เรามาโดนร้านอุด้งท้องถิ่น
ชื่อร้าน
อ่าทามอนโด
ร้านนี้ หาไม่ยากถ้าคุณลงลงมาจากสถานีคุรามะไม่ว่าจะนั่งรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้า รถไฟมาก็ตามมาลงที่เนี่ยเดินลงมาปุ๊บด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือลงรถบัสมาก็ด้านซ้ายมือลงจากสถานีรถไฟมาก็ด้านซ้ายมือเจอร้านนี้ คือร้านนี้มันดีตรงที่ว่ามีเมนูภาษาอังกฤษแล้วก็คุณป้าสองคน
แล้ว ดูแลเราดีมากครับ
ปลาโดโซะอย่างเดียวเลย
แล้วคือร้านสวยมากลองดูดีๆร้านสวยมาก
ขออนุญาต นี่ครับสาดไปที่หน้าแบบร้านแบบ antique มาก
เนี่ยเอามาพูดต่อ
นี่นะครับเดี๋ยวเซนเซยุกิจะอธิบายตำนานแห่งร้านนี้ให้ฟังครับ
ผมเห็น ผมเห็นร้านนี้แล้วก็เห็นรูปเทนงูเต็มเลยนะครับ แล้วก็บังเอิญนะสายตากวาดไปเจอป้ายหน้าร้านนะป้ายนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ยังไงนะเซนเซยุกิเอาเอาเอาใหม่ครับ
เนี่ยเรากวาดกวาดตาไปคือร้านเนี้ยเทนงูเต็มร้านเลย แล้วก็ก็เลยกวาดตาไปเห็นรูปการทำพิธีเปิดภูเขาเผากระท่อม แล้วก็มีป้าย
เอกสารโบราณ
เอกสารโบราณที่จารึกโดยอ่าผมเห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมทางขวาสุดเนี่ยเขียนว่า เอกสารลับให้บ้านคุณป้า พิธีเปิดภูเขาเทนงูเริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
เขาเป็นเป็นคริสต์ศักราชเลยเหรอ
นับนับเทียบอ่ะ
เท่ากับปีปีอะไรนะปี
เท่ากับปีปีโชยุที่
โจวะ
ปีโชยุมันมาก่อนโชวะ
อ่ะเอาเหรอ
อีชื่ออยู่นี่เค็มๆไหม
ปีชาเข็มๆหน่อยปีโชยุที่สิบนะ เนี่ยได้ทำการ เสกเปิดภูเขานะครับ โดยเทนงูคนแรกคือคุณ ยามาดะ อุโนะอุระ
เดี๋ยวก่อนตอนแรกมึงไม่ใช่ชื่อนี้
ใช่ใช่นี่เมื่อกี้อ่านผิดเนี่ย ยามาดะนะครับนายยามาดะเนี่ยครับเป็นชายฉกรรจ์นะครับ ผิวสีแทนนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ไม่มีเมียไม่มีลูกนะครับ
ต้องบอกขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ถูกต้องทำการอาบน้ำออนเซ็นที่คุรามะมากว่า สองพัน ครั้งนะครับ
เถียว
ยามาดะเนี่ยอาบ สองพัน ต้องเป็นคนที่อาบ สองพัน ครั้งแล้วถึงจะมาทำพิธีได้นะครับ เป็นผู้เปิดพิธีเทนงูของร้านนี้นี่เองครับ แล้วก็เทนงูนี่เป็นตัวแรกสุด เห็นไหมตอนแรก ตอนแรกเป็นเทนงูไม่มีหนวด
อืม
อยู่มาเนี่ยประมาณตั้งแต่ปีนั้น หนวดก็งอกยาวขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ นี่เราก็จะมีเทนงูเด็ก แต่ไม่มีหนวด
อะไรงูเด็กไง
นี่คือป้าเขาคือทายาทของเทนงู
เด็กเจจะไปแล้ว
เมื่อกี้ถาม
เรื่องราวมันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ถามมาแล้ว
เรื่องราวมันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วเราก็จะรีบไปขึ้นรถกันเนี่ยเลิกเรื่องไร้สาระกันสักที
ไม่ขึ้นรถไม่ขึ้นรถ
ตอนนี้คุณป้าแอบฟังอยู่
ป้าบอกเมื่อไหร่มันจะออกไปเราไปอยู่ร้านเขา
ไปครับ เราได้เวลาเดินทางครับผม
ไปแล้วไล่แขกหมดละ
นี่ ไหนครับวิธีการขอพรเทพเจ้าที่ถูกต้องนะครับ
おいおいおい、待って待って。
อ่านแค่นี้พอ ไม่ต้องให้มันดัง ไต่เขาไต่เขาคุรามะนะครับ คือมีให้เลือก ขึ้นเก็บขาขึ้นไปนะครับ กับเดิน เราไม่เลือกที่จะขึ้นเพราะว่าไม่ใช่เราแข็งแรงนะ เราไม่มีตังค์ ตังค์หมดละ นี่น่าจะเป็นมอสตะอ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มอสพันตะอ่อยนะเนี่ย
วอเตอร์ออย
นี่คือน้ำที่เทพเจ้ามังกรประทานมาให้แดกได้ แต่เราไม่แดก
ใจไม่ได้ไง ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
สด
ไม่จริง
กินแล้ว
ปลอม
จริงกินแล้ว กินแล้วจริง
ปลอม
หวานเจี๊ยบ
ไอ้สัส อืม
สาม สี่ไป
โอ้ครับ
ต้นไม้ใหญ่มาก
นึกว่าใครถีบอะไรลงมา
ใหญ่มากดูดิใหญ่มาก
โอ้โห
ต้นสนใหญ่แล้วเฮียเชือกมันใหญ่กว่า ดูดิ ใหญ่เท่ากับอืมเลยทีเดียว
เป็นประวัติของวัดนี่คือ
มีพัดขาวด้วย
มีพัดใช่คืองูมาฝึกฝึกวิชาที่นี่ครับ
ใช่เหรอ
เป็นวิชาพายุสลาตัน
ใช่ รวมรวมกับโยชิซึเนะอันนี้คือประวัติจริงๆเลยนี่
โยชิซึเนะคือ
ขนทรายเข้าวัด
นี่ไง
ของญี่ปุ่นนะครับเป็นทรายเงิน
ช่วงเมษา
ไม่ต้องซื้อเพราะ
หิว
ประหยัด
เกิดอาการ
ว่าที่นี่มีน้ำมนต์
กระหาย
ประหยัดประหยัด
มีน้ำมนต์
กินโชว์เลยกินโชว์เลยดูที่ตักก็ดูสะอาดอยู่อะ
ล้างมือขวาก่อนนะครับ ล้างมือซ้ายครับ
ไปล้างมือซ้ายก่อนไม่ใช่เหรอ
ที่เหลือแดก
จืดมันไม่ใช่น้ำให้แดก จืด
ไม่สน
ล้างมือขวาก่อนกิน
ล้างมือขวาก่อนเมื่อกี้คุณป้าก็ทำ อิ่ม เราไม่ต้องซื้อน้ำ แดกน้ำนี้แหละนะ
กูว่ามึงอาจจะไม่ได้กลับได้ใช้ประกันอ่ะกูพูดจริงประกันการเดินทางจากสมโปะเนี่ย ประกันการเดินทางจากสมโปะเนี่ย
Nice.
ข้างบนมีอะไรอีกเราไปดูต่อครับ
อ่ามันพิษ
ไป
ขึ้นมาน่าจะเป็นนี่ป่ะ ท็อปแล้วป่ะตรงนี้
จะท็อปแล้ว นี่คือ ยอดเขาคุรามะนะครับ เออมาเจอศาลเจ้าตรงนี้ศาลเจ้าหินน่าจะมีสูงกว่านี้แต่เราไม่ได้เดินไปทางนู้น
นี่หินตากับหินย้ายเรียกว่า
นี่นะเราเหนื่อยกันมา
ใช้เส้นทางมากมาย
เพื่อสิ่งนี้
ขนาดนี้เลยทีเดียว
เหมือน Guardian นะ of Galaxy
อย่างน้อยๆต้องมีสองคนโอบอ่ะ
ไป
ไม่ใช่คือคนคน
ไปนี้ใช่ไหม
กระโดด เออ
งง ไม่เมื่อกี้เราเจอไม้
ทุกคนตามข้าพเจ้ามา
ไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ศาลเจ้าเป็นไม้ของลูกเสือสามัญคนแรกของป่าคุรามะเขาพาลูกทีมมาเดินที่ป่าเนี้ย
ของโลก เราได้ไปตามข้าพเจ้ามา
เดินทางไกลครับ กายะกายะกายะ